แซนไปหาที่หลบซะโอเคไหม แต่แพ้แค่ทำซะเข้าใจไหม ไป ไปอยู่นี่เลย
<laughs> พลาดท่าไปแค่นิดเดียวนะ นั่นมันจะทำอะไรนะ พอได้แล้ว <laughs> ดูเหมือนนายจะถูกมัดอยู่นะ อย่าทำหน้าประหลาดใจอย่างนั้นสิ ก็ฉันเป็นคนที่ชักใยมาตลอดนี่นา
ฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆไม่ไม่แพบไม่ ฮะ ฮะ ฉันสงสัยเหมือนกัน ว่านายอาจจะรั้งตัวเองไว้อยู่ ดูเหมือนว่าฉันจะเดาถูกนะ ยังไงนายก็ยังเป็นแซนส์มันยังค่ำนั่นแหละ เพราะงั้นนายถึงสิงน้องชายของฉันสินะ เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามนายก็ยังเป็นนายและเราก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ดีไม่ว่าจะจักรวาลไหน นายก็ยังทำร้ายฉันไม่ได้
แกไม่รู้หรอกว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร
ที่นายพูดก็ถูก ฉันก็แค่เดา พี่ชายของแซนของฉันน่ะเขาเชื่อว่ามีดีอยู่ในตัวทุกคน และฉันก็อยากจะเชื่อแบบนั้นเหมือนกัน ฉันไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับนายหรือไทม์ไลน์ของนาย ฉันอยากจะพนันกับทุกอย่างเลยว่า ยังมีเพื่อนและครอบครัวของนายรักนายอยู่ ใช่ไหม และ ถ้าฉันเห็นพี่ชายของฉันกลายเป็นแบบนี้แล้วก็ เพราะว่าฉันรักเขาหมดหัวใจ ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้เขาทรมานต่อไปแบบนี้นะ